มึงดูดิไอ้ควาย
ใครเป็นคนพานัวไหลสัตว์เออไอ้เหี้ย
บอกว่า
ไอ้เหี้ยโอย
กูบอกว่าอะไรกูบอกว่าแยกเล่น
แยกเล่น
เหี้ยเลย
แยกเล่นกูตบไหมไอ้เหี้ยมาแยกเล่นแยกเล่นไปเล่นกับพ่อมึงไป
มาตัวไหนข้องหนึ่งหนึ่งกับกูเลยมะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งโอนัวจัดหมวกแยกแยกเล่นแยกเล่นเดี๋ยวกูเตะไอ้สัตว์แยกเล่นอื้อหือไอ้เหี้ยวิ่ง
กูไม่กูไม่เล่นก็ได้ทางนั้นกูไม่เล่นก็ได้พี่เอาเลย
วิ่งนัว ไอ้เหี้ยนี่
เลื่อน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  อะไรอะ
อะไร
โอเคผมนะชอบสำหรับใครที่อยากจะ ที่ ผมไม่มีสูตร ผมหาสูตรร้านไหนดีไม่นี่ผมไม่มีร้านสูตรทำไม่มีอะไร สามารถร้านสูตรนี้ได้ผมเป็นสปอนเซอร์ผมเอง ที เค Shop เอ้ย ที เค Shop นะครับ ก็เป็นร้านที่เอ่อแต่ว่าเป็นร้านที่ฟีนิกซ์ก็ทำด้วยเป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ก็ ก็จะมีนี่ผมมีทั้งสูทชายสูทหญิง เกาะ ฮูด เสื้อยืดสูทหญิงก็มีซองปืนก็มีซองมีดก็มีนะผมแล้วก็หน้ากากเกาะโลโก้ ครับแล้วก็หัวคาบุกินะครับผมแล้วก็ ผ้าพันคอแบนเนอร์ก็ทำด้วยแล้วก็วาดแนวการ์ตูนด้วยนะครับผมสำหรับพี่เขา นะครับผม แล้วก็เอ่อ ส่วนราคานะครับผมราคาก็ไม่ค่อยแพงมากก็ตามนี้ผมราคานะครับผมก็ถึงว่า ไม่ค่อยแพงแต่งานวาดอาจจะแพงหน่อยถ้าแบบอยากเน้นสวยเน้นอะไรถ้า ส่วนถ้าใครเอาง่ายๆผมถ้าใครไม่มีร้านไม่มี ไม่มีแบบพี่ผมอยากผมผมมีแก๊งเนี่ย แต่ผมไม่มีสูตรแต่ผมไม่มีสูตรผมหาร้านไหนดีร้านนี้ครับผม ที เค Shop นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างผมใครอยากจะทำสูตรลงสูตร ไม่มีสูตรไม่มีสูตรใส่มาที่นี่ได้นะครับผม กับ ที เค Shop
ไข่โป้สี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโล่งไข่โป้ไทเทกระโดดเข้ามาในชุดอุโมงค์ไข่โป้สี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงลงมึงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้าย มึง damn motherfucking right กูประสงค์ร้ายกูฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลาย ถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip a thug กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ด ทะลุเวสทะลุทีวีใน headrest กูใส่พระฟักเกาะกูนะ head west สองช็อตหนอหนอซื้อตัวละ head west ใจเสาะเจาะเกราะทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไม่เช็ดไม่จบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลย เตรียมตายเลือกปืนดูในเมนูเลยไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลย ตัวเป็นรูเลยแม่มยังไม่ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยาบาลต้องลองว่าชิบหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหาย ลิดหายวิกหายดูดีๆเพราะไข่โป้งเอเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะจอกขมับทั้งหัวมึงโล่งไข่โป้งไทเทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะจอกขมับทั้งหัวมึง
เอ้ยเฮียดูอะโดนเลยมึงดูดิไอ้ควาย
ใครเป็นคนพานัวไหลสัตว์เออไอ้เหี้ย
เฮียโอย
กูบอกว่าอะไรกูบอกว่าแยกเล่น
แยกเล่น
แย่เลย
แยกเล่นกูตบไหมไอ้เหี้ยมาแยกเล่นแยกเล่นไปเล่นกับพ่อมึงไป
มาตัวไหนข้องหนึ่งหนึ่งกับกูเลยมะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งนัวจัดหมวกแยกแยกเล่นแยกเล่นเดี๋ยวกูเตะไอ้สัตว์แยกเล่นไอ้เหี้ยวิ่ง
กูไม่กูไม่เล่นก็ได้ทางนั้นกูไม่เล่นก็ได้พี่เอาเลย
วิ่งนัว ไอ้เหี้ยนี่
เลื่อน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 
อะไรอะ
อะไร
สูตรดำไม่เกี่ยว สูตรดำไม่เกี่ยวนะเฮียเรือ
สูดำไหน
ปล่อยมีดหน้าหลังพี่
โอ้ยไอ้เฮียกู โอ้ย ชุบคนนึงชุบคนนึง
อีลิ
นั่น
ใช่ ฮะ อ๋อ
ว่าโดนหมดไอ้เหี้ย
คนเดียวโดนไอเสี่ยวเนี่ยเอาหมดเลยเหรอ
โดนให้เสี่ยวทรงลากไซเอาหมดเลย
ดูนานเนาะจริง เอ๊ะเดี๋ยวมาใส่กรอบอะ
ก็มันให้ใส่
อะไรนะ
มันให้ใส่เกราะไงพี่
ใส่ใส่ได้เหรอ
เออ
แต่กูไม่ได้ใส่
โอ้ย แล้วโอชิหาย เล่นสี่ห้านี่แหละ กูกดผิดไอ้เหี้ย
กูลืมใส่กรอบ โคตรนาน บอกแค่นี้แหละไอ้สองตัวนี้ตีกันน่ะ เสี่ยวกับเสี่ยว
เออ เหี้ย กว่าจะจบไอ้สัส
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละ เฮ้ย
เสียที่อะไรเดี๋ยวตก
อ้าวโทษครับพี่ชาย
ฮัลโหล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 
แป๊บหนึ่ง
ฮัลโหลโอชิไปไหนอะ
ฮ ฮัลโหลครับพี่
เขาออก
ตายแล้ว
ฮัลโหลพี่
เขาออกเขาออกไปทำไมอะ
ฝั่ง ฝั่งผมมี สี่ คนนะ เล่นเล่นไปเลย
งอ มันงอแงเฮียอะไรอะ
เล่น เล่น เล่นเลยนะพี่ ฝั่งผมมีแค่ สี่ คนไม่เป็นไร
มาโดนพี่ลิกดูไปแล้ว
งอแงเฮียอะไรมันอะ
เขาเป็นอะไรของเขา
มันโดนพี่ลิกมันโดนพี่ลิกดูไงเอ้ยแล้วใครไอ้การเล่นเล่นมาเลย
เล่นไม้เหรอ ได้พี่
เล่นเลยเล่นเลย
การน้อง
อะไร ใครน้องมึงไอ้ควาย เออ เหี้ย พูดยังได้ไม่ทันขาดคำ ไอ้เหี้ย ตายเสียแล้วไอ้สัตว์
โคตรหนัว
แฮะ
มันเรียกมันมาเนี่ยมันเป็นเฮียอะไร
ว่าไง ดีนะ
มันงอแงอะไรอ่ะมันอยู่ไหนเนี่ย
จะมาไม้ตอนนี้เท่าไหร่อะพี่เดี๋ยวผมเล่นไม้อีกคนนึงจะได้เป็นไม้สามจะได้เล่นเปรียบ
ไม่มันเป็นเฮียอะไรงอแงเรื่อง
ก็มันโดน
มันงอแงเรื่องแค่นี้เหรอ
เออก็มันงอแงเรื่องเรื่องที่พี่พี่ลิกดุมันน่ะ
เหี้ยมัน มันออกดิสไปเลย
มัน
มันออกดิสเลย
เลยมาเต้นกัน
เฮ้ย ไอ้ ไอ้แม็ก ไอ้แม็ก มึงเข้ามาเล่นแทนดิเร็ว ตอนนี้มัน
ไม่
โอ้
สี่ สี่ห้าอยู่เร็ว
โยชิมันงอแงเปล่า
ก็ใช่ไง
มันเล่
ๆเออ
กู
โอนี่เล่เล่เฮียโอนี่มันเป็นเฮียอะไร
มันมัน
<laughs> เย้นอนเล่นควันนี้อ่ะ
ไม่มันเป็นไรมันงอแงเฮียอะไรกูดูดนิดเดียวงออะไรมันมันเป็นบ้าอะไรมันอะ
สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าสายมาใหม่แป๊บนึง
ยังกับตะเกียบไอ้เหี้ย งอง่ายเกิน
ว่าไงมีอะไรหนุ่ม
มึง มึง มึงเข้ามาเร็ว มึงเข้ามาเร็ว
เข้าเลย Steam ยังไม่ได้โหลดเลย
ไอ้ควายเอ้ย
สัตว์
อืมแม่มึง
เรา จะไปเจนหลัง
มึงเพิ่งรีวินโดว์เหรอน้อง
ไม่ไม่ไม่ก็ลบหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
อ๋อ
ลบทำเพื่อ
ถ้า
กูไม่เล่นแล้วไง
ถ้า ถ้างอแงแค่นี้เฮียแล้วตอนไฟท์ตอนไฟท์ตอนเล่นจริงๆเขาด่ากันอย่างนี้เขาด่าแบบด่ากันแรงนะไอ้เฮียแล้วไอ้เฮียนี่มันงอแงเรื่องแค่นี้เฮียอะไรของมันอะ
งืองืองือ ร้องไห้เดียว อะไรวะพี่ลิก
กูกูดูดิดูหน่อยคือคือคืองอแงแล้วก็ออกดิสคือเฮียอะไร
ใครวะ
สงสัยคนไม่เคยโดนดุ
ช่างเหอะช่างเหอะ ช่างเหอะ เร็ว ๆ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  มา ๆ ๆ
ฮะ
ใครวะ
สามทำไมมีสามเอ๊ะเอ๊ะ
เซเซหาย
ตายหนึ่ง
กูโหลด Steam ให้ก็ได้แล้วคือกูต้องกลับไปเล่นอีกแล้วใช่ไหม FiveM อ่ะ
เออ กลับมาเล่นเร็ว เชื่อกู
พี่บารอนมาช่องรูปหนึ่งหน่อย
อ่าโอเค
มันงอแงเหี้ยอะไรมันอะ
ไอโออยู่ไหนกูอยากคุยกับมัน
ออกไปแล้ว
มันออกดิสมันออกดิสมันออกดิสเลย
ออกเซิร์ฟเวอร์ออกเซิร์ฟเวอร์
ไม่ไม่มันอยู่ในมันอยู่ในเกมอะมันอยู่ในเกมอะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่นะ
มันมันน่าจะปิดเครื่องมาเลยอะ
อืมร้องไห้ห่มร้องไห้ร้องไห้แล้วเหรอใช่ดิ ร้องไห้งอแงแล้วเหรอเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้ว
พี่ลิกเร็วพี่พี่ลิก พี่ลิก
ลิกกี้ พี่
ไม่ไม่
พี่ลิก
ไม่มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
มันงอ
มันต้องการคนง้อมันพี่เจ้าพี่อ่ะ
ตอนไฟจริงๆเขาด่ากันอย่างนี้เขาด่าด่าอย่างนี้อีก
เขาด่าแรงกว่านี้อีก ตาย
ยังไม่โตอีกไอ้เหี้ยนี่
เด็กสิบสี่ยังกูโตเยอะ
เข้าปวชแล้วไอ้เหี้ยยังไม่โตเลย
เด็กสิบสี่ยังกูโตไปเยอะไอ้เหี้ย
ครับเพราะเสียงแก่
ฮะ อืมใครแก่ครับสุดหล่อเฮ้ย
มึงอะแก่
กูไม่แก่กูสิบสี่
หมายถึงเสียงมึงอะพี่
อ๋อเสียงกูมัน <clears throat> เป็นตั้งแต่สิบขวบแล้ว
เสียงแบบเนี้ยนะ
เออตั้งแต่สิบขวบแล้ว
โหไอ้เหี้ยมึงจีบสาวตั้งแต่สิบขวบเลยนะเนี่ย
กูอยากรู้เสียงตอนยี่สิบสามเป็นไงวะ
พี่ลิกมาพี่
พี่ลิกยังไม่ตื่นอีกเหรอ
พี่ลิก
ตื่นขึ้นมาเร็ว ไม่ตื่นผมเล่นศพพี่แล้วนะเนี่ย
พี่ลิก
เล่นเล่นไม่ได้ไหมก่อนเนี่ยกูคุยกับเหี้ยโอ เล่นไปก่อนเล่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 นไปก่อนเล่นไปก่อนไป
เฮ้ย โวย
อันชื่อโมจินะครับ
กูกูขอคุยกับโอไปนะไอ้เหี้ย
เออ
รันรันรัน
จูชมัวว่าไงนะ
ปาอะไรเรียกแชร์ไม่อะไรเรียก
ครับ Station ไม่มีไรจะ
โอ้ยเหี้ยเอ็นอย่างฟรีอ่ะไอ้สัส
จะวิ่งมาบอกว่ากูจะไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์ยาวอ่อนเฮียกา นางโง่แพ้มีดกูหนึ่งทีบอกฟรี
เฮ้ย
คุย ไม่เล่นแล้วอะไรเล่นต่อเลย
เออ <clears throat> เราบอกเราบอกไม่ได้แล้ว แบบ คนไม่พอคนไม่พร้อมพูดไหม ไม่พอไม่พร้อมเลิกเล่นหมดแล้วงอแงด้วยแต่ละคนอ่ะ
เฮ้ยฮัลโหลครับพี่
กรอกรหัสจากที่อยู่อีเมล
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นต่อได้ไหมอ่ะคนคนในกลุ่มผมมันไม่พร้อมกันอ่ะ
ไม่มีอะไร
มันงอแงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นต่อครับคน คนในกลุ่มผมมันไม่เนี่ย
เจนจากใจในที่เดิมๆฉัน
ครับ ครับ
ก็ไม่ทำฉัน เชื่ออะไรวะ ไอ้สัส
ไอ้พวกปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไม่รู้นะเอ็นไปยาวคนเดียว
ฉันไป ไม่ไรจะ
ไม่ไม่ฟังกูนะไอตอนแรกอะกูตอนแรกตอนแรกเล่นกันอะ ปัญหามันตอนแรกเราเล่นเราเล่นกันใช่ไหมเราเล่นเราเล่นกันแบบ
ชัดเจน
เรา
แต่
เล่นกันอยู่แล้วทีเนี้ย
เออไอ้สัส ไอโอชิมันมึนเหี้ยอะไรมันก็ไม่รู้อ่ะเออเอาง่ายๆเลย
เอาง่ายๆเลยเหมือนไอโออะไรสักอย่างเนี่ยมัน มันเหมือนแบบแต่มันเล่นเราเล่นพลาดอะแล้วแล้วแล้วแบบ ตอนนั้นมันเป็นช็อตที่นัวกูก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นแบบ ใครใครเป็นจุดเริ่มในการนัว
อย่า
ฟังผมนะฟังผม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 ทุกคนเลยปัญญาอ่อน
จุดนัวตอนนั้นอะตอนนั้น
มันปัญญาอ่อนอย่าไปยุ่งกับมันเลย
โอ้ย ไอ้เหี้ยไอเอ็น
ไม่ไม่ ไม่จุดนัวตอนนั้นก็คือคือมันก็แบบอ่ะกูก็บอกว่า เนี่ยเนี่ยนัวกันเนี่ยเนี่ยนัวกันเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันเห็นไหม เนี่ย
ไปดู
แล้วก็แล้วก็ทีแล้วก็ทีนี้กูบอกว่า
เฮ้ย
มึง
อีกเย็บ
มึงบอกมึงบอกไม่นัวแต่กูเห็นมึงวิ่งไปนัวนะไอ้เฮียกูก็เลยด่าด่าก็ด่าเล่นด่าด่า จนแบบมันมันแบบไม่พอใจแบบงอแงอะไรสักอย่างก็เลยแบบ ออกดิส
สับศพมันสับศพมัน
ก็เลยแบบออกดิสแบบออกดิสจากดิสนี้เลย
จิ้มมันจิ้มมัน
ทั้งที่
แต่ว่ามันปัญญาอ่อน
ทั้งที่กูกูมันงอแงเรื่องแค่นี้กูกูด่ากูด่าจนจนแม่งอยู่ตอนฮอริซันกูด่าแบบ กูด่าแรง
รูมหนึ่งการรูมหนึ่ง
กูด่าจนแรงขนาดเนี้ย แม่งงอแง
เด็กปัญญาอ่อน
คือ คือเฮียอะไร กูด่านิดด่าหน่อยคืองอแงทั้งที่อยู่กันตั้งนาน อยู่กันตั้งนานแล้วแบบมางอแงใส่กู
พี่พี่พี่เคยเห็นดิล่างก่อน
ฮะ
เดี๋ยวผมเปิดดิล่างก่อนได้ไหม
อะไรน้อง
เอาไว้ เอาไว้เป็น
ไม่เป็นไร <clears throat> ไม่เป็นไรเกรงใจมาก
ดิล่าง
ไปแล้วกูวาร์ปดีกว่าหนีแล้ว วาร์ปหนีดีกว่า
ไม่ถ้าถ้าจะตัดกับพี่น้องมันก็ตัดกูเลยถ้าถ้างอแงเรื่องเรื่องแค่เนี้ย ตัดถ้าตัดตัด
ด่านิดเนี่ย พี่นี่ก็ไม่ได้ด่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ด่าอะไร
ถ้าตัดถ้าตัดตัดเลยไอ้เหี้ยคือไม่นี่นะถ้ามึงอยากตัดตัดเลยไอ้เหี้ย งอแงเรื่องแค่นี้ไอ้เหี้ยอะไรมันอะ
มันเด็กน้อย
ไม่ไม่คือตอนแรกอะตอนแรกเราตอนแรกกับผมเล่นกันอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยไอ ไอโออะมันมันมันเหมือนแบบมันงอแงอะไรสักอย่างคือผมด่าด่านิดเดียวมันงอแง ผมไม่ได้ไปนี่นะ คือเรื่องแค่นี้ถ้าแบบคุณคุณจะมาแบบ ถ้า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 เรื่องแค่นี้คุณคุณแบบงอแงคือ เอาไหมไม่ต้องไม่ต้องปลุกไว้อันนี้ไหม เรื่องแค่นี้เองไอ้สัส แกกู เราเราอยู่กันแบบอยู่อยู่กันแบบ ตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรละ ตั้งแต่ฮอดิชั่นตั้งแต่อะไรแล้วมันก็ไม่ ไม่เคยเป็นอย่างนี้อันนี้งอแงแบบ มึงจะขึ้นปปชอีกแล้วไอ้เหี้ยมางอแงเหมือนเด็ก กูด่านิดด่าหน่อยคือออกจากดิสโมโหงอน งอนอะไรมันอะ ด่านิดด่าหน่อยงอน อะไร ไม่ได้ด่าแรงด้วยนะ
เป๊ปซี่อร่อยมากครับจากชายวัยรุ่นคนตาบอด
กูไม่ได้ด่าเลยกูไม่ได้ด่าแรงด้วยนะเฮียกูไม่ได้ด่าด่าด่าแรงด่าเฮียอะไรด้วย
แบบซีอร่อยมาก
ถ้าแบบถ้าแบบคือการที่กูด่าแล้วแบบมึงไม่พอใจมึงก็
ยี่นี่ใครเนี่ย
มึงก็นี่เลยมึง
ผู้หญิงเหี้ยหัวขาวงอกแก่ตายห่าแต่
เว้ย
โอ้ย
เอาคนครึ่งประเทศนะเนี่ย
อยากเป็นไม่ได้หรอกชื่อมันแม่หมดเสกกระถาไม่ได้อ่ะ เออโอชิเป็นไรพี่สรุป พี่
งอแง
ว่าไงเฮียอะไร
ฟัง
แล้วพี่เล็กดุ
ฟังนะฟังนะคำเดียวปัญญาอ่อน
อ่ะ
ก็ใช่ไงคำที่พูดไป
อ่ะ มึงเล่าอ่าเห็นเล่าเหตุการณ์ให้หมดฟังไป
ก็คือว่าเอาง่ายๆนะกูเล่นกันอยู่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ตอนแรกสุดเลยเรื่องแรกสุดเลยที่ทำให้พี่ลิกต้องด่าคือว่า
ว้าว
ไอโอชิอ่ะมันเล่นมันเล่นใช่ปะมันเล่นอยู่แล้วมันโดนนัว มันโดนนัวปุ๊บมันบอกให้เฮ้ยไอ้เหี้ยเล่นแยกดิเล่นแยกดิแล้วแม่งพอมันตายปุ๊บมันก็ด่าคนด้านคนที่เล่นอยู่ในกลุ่มว่าทำไมมึงไม่เล่นแยกกันวะอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
พอพูดไปใช่ปะ
เออ กลับไปเดี๋ยวกูก๊อตอะดิ
แม่งก็ แม่งก็งอแงงอแงเหี้ยอะไรไม่รู้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเปลี่ยนอาวุธไปมาไม่รู้เปลี่ยนเหี้ยอะไรนักหนาไอ้สัตว์
อือฮึ
ไอ้ไม่มึงไอสัตว์มึงเอาช็อตตอนนี้นั่นดิ
อ่า
ตอนไหนตอนไหนพี่
ตอนไหน
ที่กูไปด่ามันนะ
โห
อ่ะกูนั่งฟังอ่ะกูนั่งฟังกูวันนี้กูอยู่ได้ทั้งคืนอ่ะมา
เออตอนที่ไอ้ <clears throat> โยชิพูดว่าใครข้องหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 ก็หลังจากไอตอนที่มันด่าด่าว่าเออทำให้เล่นแยกให้เล่นนัวอะไรอะแล้วแล้วอะไรต่อ
เออหรือเปล่า
นะ แล้วตอนนั้นกูก็เลยด่าด่ามันด่าอะไรวะสักอย่างวะ กูบอกว่าแยกเล่นแหมบอกให้บอกให้เล่นแยก แล้วเมื่อกี้บอกให้ให้นัว อะไรสักอย่างเลย แยกแยกกูเห็นนัวกันไหนเหี้ย แล้วก็งองแงงองแงมันงองแงเหมือนเด็กแล้วก็บอกว่าใครข้องอะไรหนึ่งหนึ่งกับกูได้มันเริ่มร้อนแล้วแต่ตอนนั้นอ่ะ
อะไรวะ
กูด่านิดกูด่านิดเดียวคือคือร้อนตอนเนี้ยแล้วก็ มันก็ออกจากดิสเลย
ไม่ด่าหนักๆเลยว่าปล่อยเฮียด่านิดเดียวพี่
อือ
คือ
สี่สี่ สะพาน บัฟล็อก
ไม่
สนใจมันทำเฮีย
ไม่ฟังนะคือคือคือป้ามึงอ่ะ คือป้ามึงเอาง่ายป้ามึงอ่ะเราอยู่กูอยู่ตั้งแต่ฮอดิชั่นมันจนแบบ
อ่ะ
จนจนแม่งแบบโอ้โหไอ้เหี้ยจะจะจะนี่กันอยู่แล้ว
ทันตีน
ด่ากูเคยด่ามันกูก็ด่ามันแบบแรงๆมันก็ไม่มันไม่ได้ประโทษทันเลยแต่แค่ด่าแค่นี้มันงอแงถึงกับออกดิส
อ้าวแซลมอนก็มีเอ็นก็มีไอ้การก็มีให้มันด่าไปด้วย
กูเคยด่ามันแรงขนาดนี้อีกไอ้เหี้ยกูเคยด่าแรงมันขนาดนี้เลยไอ้เหี้ยจริงๆ
ด่าแม่งหมดเลย
กูด่าจนตอนตอนกูอยู่ฮอริซันตอนกูอยู่ฟีนิกซ์ อยู่แบบโอ้โหอยู่กับมัน
เออ มีอย่างหนึ่งตัดปัญหามันได้พี่ เดี๋ยวบอก
กูกูอยู่กับ
อ่า
กูอยู่กับมันน่ะไอ้เหี้ยมันมันไม่เคยแบบมางอแงอะไรแบบนี้เลย
ในเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยในเนี้ยเนี่ยทั้งหมดเลย รวมพี่ด้วยนะ อ่าไม่ต้องคุยกับแม่งอะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ ถ้าแม่งคุยคนเดียวก็เบาแม่งอะคุยกันอย่าไปคุยเรื่องมันอะ
ไม่มันก็เกินบางทีอ่ะคือ เราอยู่มาตั้งนานแล้วมันมามามา มางอแงเรื่องกันเรื่องแค่เนี้ย กูมองว่ามันไม่ใช่เรื่องหรือเปล่าวะ
ครับพี่ต่อแล้วครับ แล้วช็อตไหนที่มันอะไรมันด่ามันด่าใครมันดราม่าเฮียมันอะพี่พี่พูดมาเลย
อืม บอกว่าเอ่อ
ไม่ดอนฟังเลย
อะไรนะ ใครข้องเหี้ยอะไร หนึ่งหนึ่ง กับกูได้ แล้วมันก็บอกว่า "กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์" ปุ๊บ แม่งออกดิสเลย
เอออยากได้ทรงนี้ว่ะเฮีย เฮ้ยเฮียรถเฮียเลยเนี่ย อ่าต่อเลยต่อเลย มีอะไรอีกอะ
อ่ามันตามนั้นแหละมันก็ออกดิสออกอะไรทั้งที่กูด่า
แล้วก็ไม่แล้วตอนแรกมันได้พูดอะไรไหมก่อนออกอะไรเงี้ย
มันได้พูดเทียอะไรวะ
พูดอะไรไหมพี่พูดมาอะไรก็ได้มันพูดเฉียอะไรอะ
ไอ้การมันได้พูดเทียอะไรวะ
การไหนอะพี่
ตอนก่อนตอนมันจะไปอะก่อนมันจะไปมันได้พูดเทียอะไรไหม
ไม่อยากได้
มันก็พูดว่า "กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์" แล้วมันก็หายไปเลย
เออ
ไม่ไหวอะไรวะแค่นี้เอง
โคตรอยากได้เลยว่ะเชีย
เออ ไอ้เหี้ย
พูดไม่ไม่กูถามจริง ไอ้เหี้ยคือ เออมันก็อยู่กับกูมานาน โหเหี้ยจอดอยู่กูมานานแล้วไอ้เหี้ยจน จะรู้จักประมาณสามเดือนได้แล้ว งอแงกันเรื่องคือเรื่องเรื่องอื่นไม่อะไรแต่แม่งงอแงเรื่องแค่เนี้ย
ใช่
เป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอ่ะ
ลงเช้ง เอกสารครบ
ให้อ่ะถ้ามันจะด่ากูก็ด่าเลยเฮียกูพูดจริงกูพูดเรื่องจริงด้วย ถ้าจะด่ากูด่ากูเลยด่าเลย ไม่ผมพูดเรื่องจริงนะเว้ยคือแม่ง
อ่าฮะแค่นั้นเหรอพี่
แม่งมา แม่งแม่งคล่องอะไรแม่งเอาง่ายๆมันคือ
แค่นั้นแหละ
เล็ก
อยากด่าอะไรด่าเลยเฮียคือผมคือ
โหลพี่เล็กพี่
ไอ้คือผมอะ
ใครตอบแทนพี่เล็กได้ไอ้การ
ไร
มันอยู่หรือเปล่า
แค่นั้นใช่ปะ
Yes
ไอ้เชี่ย
ใช่
เป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอะจริง
เปลี่ยนรูปดีกว่ารูปนี้แม่งปัญญาอ่อนเกินวะ มีรูปพี่อะไรมั้งวะ
เปิดกี่ชั่วโมงสอง
ๆมึงเชื่อกูดิถ้าพี่บอยยังอยู่อะกูว่าพี่บอยต้องเรียกมาคุยอะ
ปล่อยปล่อยแม่งเด็กปัญญาอ่อนให้แม่งเป็นอย่างนั้นไปทาง
จริง
อายุ โอ ซี มันเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสามมั้ง
มันมันขึ้นปวชแล้วนะมันจะขึ้นปวชหนึ่งอะ
มันมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วก็
มชหนึ่งชลาวุธอะนะไอ้เฮียนั่นนะ
เออกำลังเตรียมเข้าไอ้เหี้ย
เออเตรียมเข้ามันยังปัญญาอ่อนอย่างนี้อยู่ก็ปล่อยแม่งเถอะ
อืมมันก็เป็นต่อไปถ้าปล่อย
เออเป็นต่อปล่อยยังไม่ต้องสนใจเฮียมีเฮียแล้วก็ด่าช่างแม่งเหอะช่างโคตรพ่อโคตรแม่มันไป
อืม ด่าจนมันจะชินก็ได้
ด่าไปงอนอีกทำอีก
อืม
อย่าไปสนใจ
จริง
ทำเฮียอะไรทำไปเถอะ มีเฮียอะไรก็พูดไอ้เสือกควยอะไรชีวิตกูเฮียพูดไปเถอะไม่ว่ามันหรอก
อืม
รูปอยู่ไหนวะ ไม่ไม่เอาแล้วต้องใช้รูปนี้จริงดิวะ
อืม
อ๋อนี่ไงรีบผูได้
โปรไฟล์ดีบ้างสีฟ้าเตอร์เลย
เฮ้ยแต่อันนี้ได้นะแต่อันนี้ได้นะเออแซลมอน
การไหนวะการไหนไหนการไหนไหน
ฮะ
แซลมอนแซลมอน
อยู่ที่เดิมอ่ะพี่
อืม
อันนี้มานี่เดี๋ยวกูพาพามาหาทองสอง
ดูดูดูที่ส่งไปเลย ที่ส่งไปในดีซีเอาหนึ่งกำลังส่งไป ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว เร็วดิ เช
โอ้
โคตรเท่อะ
เจ็ด
จองมาแล้ว
อืม สองหมื่นเลยนะ
รอส่ง
อืม
ถามดิเฮียอีขาดบาท
เออ
นั่น
เดียวเฮีย
สามหมื่น
น่ะข้างหน้าข้างหน้า
ซื้อนั่นเฮียอะไร
ข้างหน้าไปรออะไรอ่ะ
อืม
รออะไรอ่ะ
ทำไมเขาต้องแบบขาดหนึ่งบาทวะ
รออะไรอ่ะหิวจัดอะหิวจัดอะ
พ่อทำไมหนึ่งบาท
หิวจัดอะพี่ลิกกูแป๊บนึงรอเขาเล่นให้เสร็จก่อน
เฮียเพลงเฮีย
เฮ้ย เราว่าสกินใหม่
เฮ้ย เยวาโรรันชไปแบกปะให้ไปแบกปะ
ร้าน
เอกเหรอวันนี้ก็เอกแล้วนะ
ให้แบกเปล่า
เอาไอ้ที่อยากเขาหายพี่
เฮ้ยก็ได้นะ
กูกำลังมาแล้วเขาหาย
ไอโฟนไอโฟนสามมาเล่น
แล้วหาดหายดิเฮียแม่งเล่นหมดไฟควยห้อยเลยดิ
เอาไงดีวะ
ไปทักมา
หาไหนวะพี่เดินหา
ไม่ไม่คือ
บอกแม่งให้ซื้อให้หน่อยแล้วก็บอกว่าหยอกหยอกซื้อแล้ว
เนี่ยพี่เดียด้านล่างเลยพี่
คือมันคือสิ่งหนึ่ง
ไม่ใช่เล่นนะจีบเลยพี่กลัวอะไร
คือสิ่งหนึ่งเลยคือมันงอนอะไรมันก็ไม่รู้ว่ามันงอนแง
เกมเกม
คือมันงอนแงกันเรื่องแค่เนี้ยผมบอกเลยนะว่าเป็นปัญญาอ่อนมากเลย
เกมเฮียฟรีไฟยาวอย่างเงี้ยเจอบ่อยไหม โอ้ยเยโดโฆษณาลิปสติกไอ้เหี้ยยังกระแดกเลือดมาคุยเหอะ จริงปะไอ้ แซลมอน
ฮะว่า
ไอ้ไนท์เราไปไหนแล้วอะ
มันออกไปแล้วไอ้เหี้ยมันบอกมันไม่เล่นละ
ไม่หาเมียมันแล้วไปไม่หาเมียมันแล้ว
มันยังมีอยู่อีกเหรอ
เฮ้ยเฟซมีแต่มีแต่อะไรครับนี่
มีแต่คนครับ
ไม่เหมือนกูเลย
ไม่มีใครได้
กูมีแต่แบบสัตว์โลกน่ารัก
อืมนี่ไง
กูมีแต่สัตว์โลกน่ารักไงเกิดมาก็รู้แล้วสัตว์โลกน่ารักอะ
อย่าดูแม่งนั่งดิเหี้ยดูแม่งนั่ง บอกเลยอยู่ใกล้
ฮะ กูไม่เล่นเกมเกมเฮียไม่เล่น
โอ้ยเธอเอ้ยเอ้ย story อันแรกอะน้อง
แน่แน่แน่ตอนเรียนไหน
อันแรกเลยอะ
อันเนี้ยนะ
อันแรกเลยอะเออ <laughs> กลางยี่หว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ลิกพี่ลิกพี่ลิกมึงใจเย็นพี่พี่ลิก
ลั่นจัดไอ้เหี้ย อีกกี่ชั่วโมงวะแค่สองชั่วโมงเองรอไปสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลย เดี๋ยวแกนอ่ะ
คนหน้าเหมือนหรือว่าใช่
อยากไปเป็นวัยรุ่นโนเกมอะครับไม่ชอบเลย
อืม
ไม่ชอบใจเลยว่ะเหี้ย ปูนทั้งวัน
โอ้โห
เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะตอนซ้อมอย่างตึงไอ้เหี้ยตอนแข่งอย่างกังไอ้เหี้ยกูอะ
ตอนแบบ <clears throat> อืม
ส่งบอลไม่ได้เลยไอ้เหี้ยแม่ง